ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอยปรินวันนี้ก็กลับมาพบกับพลอยเหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้ววันนี้ก็มาในลุคแบบน้องจีนจ้ะเอยกลอยใจนะจ๊ะ เป็นจีนที่แบบจีนสาวหวาน ออกจีนไหมอ่ะ เนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปแต่งหน้าพร้อมๆกันนะคะ เป็นน้องลุคตรุษจีนนั่นเองนะ อาจจะไม่จีนจ๋านะคะ แต่จะออกมาเป็นจีนแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลย ไปเลย ฮัลโหลทุกคน กลับมาหน้าสดอีกแล้วนะจะเจอหน้าสดกันแบบนี้บ่อยๆใช่ไหม เดี๋ยวเริ่มได้นะคะ ก่อนที่เราจะแต่งหน้าสกินแคร์ก่อนแต่งหน้าก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่มีสกินแคร์อะไรอ่ะ ก็ลงไปได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราลงสกินแคร์ก่อนแต่งหน้าเนี่ยจะทำให้เมคอัพของเราเนี่ยติดทนขึ้นเนาะสำหรับใครนะคะ ก็อย่าลืมลงสกินแคร์หรือลงอื่นๆใดๆนะคะ ก่อนที่จะลงรองพื้นเนาะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็หลังจากที่เราลงสกินแคร์เสร็จแล้วนะคะ อันดับต่อไปนะคะที่จะลืมไม่ได้เลยนะคะ ที่เราจะแต่งหน้ากันนะคะ ก็คือการลงกันแดดนั่นเองนะคะ พอย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ ว่าเวลาแต่งหน้านะคะ ทุกคนผู้หญิงทุกคนหรือผู้ชายทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมลงครีมกันแดดให้น้องหน้าของเรานะคะ เพราะว่ามันสำคัญจริงๆอ่ะทุกคนครีมกันแดดที่พลอยใช้นะคะ ก็เป็นครีมกันแดดของนีเวียนะคะ สูตรลดความมันนั่นเองเด้อ ก็พลอยก็จะใส่แบบนี้ไปเลยนะ ใช้คนเดียว มาเติมคอด้วย โอเคค่ะทุกคนลงครีมกันแดดเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ลองให้ครีมกันแดดเนี่ยซึมเข้าไปกับผิวของเราก่อนนะคะ อีกสักพักเนาะเดี๋ยวเฮ้ย <laughs> แล้วเดี๋ยวเราค่อยลง รองพื้นกันนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนลงครีมกันแดดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปลงรองพื้นกันเลยดีกว่าค่ะ พลอยขออนุญาตใช้เป็นฟองน้ำนะคะ ใช้รองพื้นที่ทุกคนมีได้เลยนะคะ แต่ว่าหารองพื้นที่ใกล้เคียงกับสีผิวหน่อยละกันเนาะ การแต่งหน้าครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการสอนแต่งหน้านะ บอกไว้ก่อนเป็นการแต่งหน้าไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าพลอยก็ไม่ได้เป็นคนที่แต่งหน้าเก่งอะไรนะคะ แต่ว่าชอบในการทำคลิปแต่งหน้าเนาะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ พลอยจะไม่ลงรองพื้นหนามากนะคะ จะลงแบบว่าเบาๆบางๆพอนะ แบบว่านั่งอยู่บ้านรับซับอะไรแบบนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนลองรองพื้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะไปลงคอนซีลเลอร์กันเลยนะคะ ทุกคนหยิบคอนซีลเลอร์ขึ้นมาค่ะ แล้วแต่งไปพร้อมกัน ใช้เป็นคอนซีลเลอร์ที่ทุกคนมีอยู่ได้เลยนะคะ แต้มลงไปเลยนะ การแต้มก็อาจจะมั่วๆหน่อยนะคะ อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นลวดลายอะไรสวยงามเนาะ ผัดนิดนึง โอเค แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ เกลี่ยได้เลยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ถนัดใช้ฟองน้ำก็ใช้ฟองน้ำได้เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนพลอยใช้นิ้วเกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปพลอยก็จะใช้ฟองน้ำนะคะ เกลี่ยทับไปอีกเพื่อลบลายนิ้วมือของเรานะคะ โอเคค่ะทุกคนลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยขอเบรกใต้ตานิดนึงนะคะ ด้วยแป้ง ใครที่ไม่มีแป้งแบบนี้สามารถใช้เป็นแป้งฝุ่นได้นะทุกคน ก็นั่นแหละแก้ขัดไปก่อนนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาลงตากันเลยดีกว่า หยิบ palette ตามาค่ะทุกคน สีที่พลอยจะลงนะคะพลอยจะใช้เป็นหัวแปรงแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีแปรงนะคะ สามารถใช้นิ้วได้เลยนะคะ ใช้นิ้วไปได้เลยพอจะลงวันนี้นะคะ ชุดเราก็จะเป็นสีชมพูนิดหน่อยนะพลอยก็จะลงเป็นสีชมพู นิดนึงนะ ชมพูแบบว่าไม่ชมพูเข้มนะคะ เป็นชมพูอ่อนๆเนาะพลอยจะใช้เป็นสีชมพู นะ ก็นั่นแหละลงไปเลยค่ะ นี่ก็จะได้แบบนี้เป็นชมพูอ่อนใช้นิ้วนิดนึงเด้อ อุ๊ยขี้ตาเหรอ ไม่ลงทั่วเปลือกตานะคะ ลงแค่ครึ่งตาพอนะ แค่ครึ่งตาแล้วก็วิ่งหางน้องเขาขึ้นนิดนึง เพราะว่าวันนี้เราจะเป็นน้องจีนนะจ๊ะผู้น่ารัก โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแปลงเป็นหัวเล็กๆประมาณนี้นะคะ ลงไปที่ใต้ตานะ แต่ว่าใช้สีเดิมนะคะ ลงให้เขาต่อกันนะทุกคน นี่ ไม่ต้องลงทั่วใต้ตานะ ลงแค่ครึ่งหนึ่งพอพลอยก็จะใช้นะคะ เป็นสีประมาณนี้ นี่สีประมาณนี้นะคะทุกคน ลงไปที่ หางตา ด้วย เน้นๆหน่อย เน้นน้องเขาหน่อยนิดนึง แล้วก็ชวิงหางขึ้น นะจ๊ะ แต่ว่าไม่ต้องลงทั่วนะ ย้ำว่าไม่ลงทั่วเปลือกตานะ นี่ เราก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ โอเคทุกคนหลังจากนั้นนะคะพอจะใช้เป็นแปรงแบบนี้นะทุกคน เป็นแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ เหมือนแปรงเขียนคิ้วเลยนะ ฉีดสเปรย์ก่อนนะคะ สเปรย์น้ำแร่หรือว่าน้ำก็ได้นะทุกคน พอหลังจากที่เราฉีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาจุ่มสีที่เข้มขึ้นนะคะ เพื่อที่จะกรีดเป็นอายไลเนอร์มาทุกคน ขั้นตอนนี้ยากหน่อยนะ เพราะว่าพลอยก็ไม่ได้มืออาชีพอะไรนะคะ ก็จะทำผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษทุกคนด้วย แต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะคะ พอจะใช้เป็นสีนี้นะคะ สีเข้มๆเลยนะ อาจจะยากนิดนึงนะทุกคน มันต้องใช้สมาธิอะพลอยขออนุญาตไปใช้สมาธิก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา นี่เอาแบบว่ายาวๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาลงมา พลอยตั้งใจทำมากเลยนะคะทุกคน กดไลค์เป็นกำลังใจให้พลอยหน่อย จะได้ไปกรีดอีกข้างหนึ่ง กดไลค์ให้หน่อยนะคะทุกคนค่ะ ถ้าดูแล้วก็กดให้หน่อยนะ กรีดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้อะให้ดูใกล้ๆ นี่ ข้างนี้ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย <laughs> ปัญหาก็คือข้างนึงอะทำได้แล้ว แต่อีกข้างนึงมันจะทำได้ไหม จะพยายามค่ะ โอเค ตาข้างนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอจะใช้เป็นสีทองนะคะ ทุกคนค่ะ ที่ใต้ตาของเราสีทองสีแบบว่าโกโก้นิดนึงเนาะ แตะไปที่ใต้ตาของเราตรงนี้นะคะทำแบบว่านิดนึง เฮ้ย เห็นปะโอ้ นี่ ทุกคนคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ยว่าตรงนี้เนาะเขาจะเป็นสีทองนะ ใต้ตาอีกนิดนึง เติมเข้าไป วันนี้เราจะเน้นตาหน่อยนะคะ <coughs> เสียงเป็นไรอะแล้วก็ใช้เป็นสีแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ ใช้แบบนี้นะคะ แกะเข้าไปที่ ตา นี่เป็นไง ได้แล้วทุกคนค่ะอ่ะขั้นตอนต่อไปนะคะพลอยก็ขออนุญาตนะคะ ไปกรีดอายไลเนอร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าไม่สามารถจริงๆที่จะ ถ่ายทอดให้ทุกคนนะคะ ต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวเอาไว้ไปฝึกแล้ว พอรู้สึกว่าเก่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมากรีดหน้ากล้องให้ทุกคนดูนะคะ โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวมาทุกคนมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ไปกรีดตามานะคะ ก็จะได้ตาประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวพลอยต้องขอเติมไอตัวเส้นที่เป็นอายไลเนอร์สีแดงหน่อยเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะ เพราะว่า เราได้เขียน น้องอายไลเนอร์สีดำทับไปนิดนึงนะคะ ก็เลยแบบว่าอยากให้น้องเขาดูชัดขึ้น ก็คือข้างนึงอะกว่าจะเสร็จ นี่ทุกคนคะเราก็ตาข้างนี้นะคะ สีชมพู glow glow แบบนี้นะคะ แตะเข้าไปกลางตาเลย นี่ได้แล้วนะคะอ่ะทีนี้นะคะ ตาข้างนี้ก็เสร็จแล้วจริงๆนะคะพลอยก็ขอตัวนะคะ ไปแต่งตาอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอไลค์เป็นกำลังใจให้พลอยหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันกับพร้อมกับตาอีกข้างหนึ่งเลย เดี๋ยวมานะ ตาดานแต่งตาเสร็จไปแล้วนะคะ ทุกคนขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ไปเขียนคิ้วกันเลยค่ะ คิ้วนะคะพลอยก็จะใช้เป็นที่เขียนคิ้วนะคะ ก็จะใช้เป็นสีนี้เลยนะ นี่ คิ้วอะพลอยอาจจะเขียนไม่เป็นนะทุกคนต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ ก็เขียนไปตามแบบคิ้วเลย โอเคค่ะทุกคนคิ้วก็เขียนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะพลอยก็จะใช้เป็นแปรงหัวฟูๆแบบนี้นะ ปัดแป้งที่เราใช้เบคตราตอนนั้นเบคไว้ตอนนั้นนะคะ ออกไปเนาะ ก็อาจจะแต่งไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ชอบแบบไหนนะคะ หรือแบบว่าอยากให้พลอยทำคลิปแบบใหม่อะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ ตอนนี้ทุนทรัพย์น้อยมากทุกคนค่ะก็ถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปดีๆ แบบว่าเมื่อไหร่จะทำคลิปแบบดีๆบ้าง คุณภาพภาพคุณภาพสีอะไรแบบนี้มันจะได้ดีขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้อะเนาะทุกคนก็สามารถสนับสนุนพลอยได้นะคะ อาจจะไม่ได้แบบว่าอะไรมากนะคะ แต่แค่สนับสนุนพลอยด้วยการที่กด subscribe นะคะ กดติดตามพลอยนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้พลอยนะคะ แบบนี้ก็เรียกว่าสนับสนุนแล้วนะคะ ทุกคนค่ะหลังจากที่คิ้วเราเสร็จแล้วนะคะ ตาของเราเนี่ยก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการดั้งนะคะ เรายังไม่มีดั้งเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ดั้งของเราเนี่ย มีดั้งหน่อยละกันเนาะเพราะว่าไม่มีดั้งเลยจ้ะเราจะใช้เป็นสีที่อาจจะไม่เข้มมากนะคะ เป็นสีประมาณนี้กับแบบนี้นะคะ ผสมกันอ่ะแล้วก็เขียนลงมาเลยจ้ะ เขียนลงมาเลย อุ้ง แล้วก็เราหลอกตรงนี้หน่อยนิดนึง ใช้นิ้วนะคะ เกลี่ยไปเลย อาจจะไม่ได้แต่งตามหลักการแต่งหน้านะคะ ทุกคนก็คือแต่งตามใจเลยตามใจตัวเองเลย อยากแต่งไหนก็แต่งเลย นะถึงบอกนะคะว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นการสอนแต่งหน้านะคะ แต่ว่าคลิปนี้คือการแต่งไปพร้อมกันค่ะ ผิดถูกยังไงก็ให้อภัยกันด้วยนะคะ ทุกคน แต่ว่าอยากจะบอกทุกคนว่าพลอยเนี่ย ทำสุดฝีมือจริงๆนะแต่ก็จะพยายามฝึกแต่งหน้าเยอะๆนะคะรอให้แต่งจริงๆก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวถึงจะมาสอนทุกคนถึงจริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคลิปไหนเนี่ยเป็นคลิปที่แบบแต่งได้ง่ายๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายเนาะแต่คลิปไหนที่มันมี รายละเอียดเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะเราก็จะแต่งไปด้วยกันผิดถูกก็อย่าว่ากันแค่นั้นแหละจบเนาะไปนะคะก็เป็นแก้มนะคะ แก้มนะคะพลอยก็จะใช้เป็นสีชมพู เลยนะจ๊ะเป็นสีชมพูแบบน่ารัก สีนี้นะคะเป็นของ For You Too นะคะ แต่ว่าเขาก็คงไม่ทำมาขายแล้วนะ คือพลอยไม่ค่อยได้ใช้น้องเขานะคะ นานๆทีคือใช้นะ ก็เลยแบบว่ายังเหลืออยู่เนาะก็ยังดีที่ยังเหลืออยู่ โอเค แล้วก็จะทาน้องแก้มของเราแบบว่า แบบน่ารักตรงหน้าแก้มแบบเวลายิ้มรับซองแดงก็จะได้ว่าขอเยอะๆขอเยอะๆนะคะ แล้วก็ทาตรงจมูกด้วยจะได้แบบว่าเป็นสาวแบบหน้าทนุถนอมแบบอุ้ยน่ารักจังเลยลูกเอาไปอีกซองโอเค หลังจากนั้นนะคะพลอยก็จะมา contour หน้านะจ๊ะ ก็ใช้เป็นสีที่ทุกคนมีเลยนะ ทุกคน พลอยก็จะใช้แบบนี้ประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่เยอะเนาะเพราะว่าเราบอกจะแต่งเบาๆปะ นี่เบาแล้วเหรอ PLOY PARIN นี่เบาสำหรับเธอแล้วใช่ไหม contour หน้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็แก้มเสร็จแล้ว ตาเสร็จแล้ว เหลืออะไรอีกอะปากอุ้ยเหลือปาก ปากนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับผู้หญิงเนี่ยห้ามขาดเด็ดขาดนะจ๊ะ ปากนะคะพลอยก็จะใช้เป็นสีประมาณนี้ เนี่ย สีออกว่าส้มๆอิดๆหน่อยนะจ๊ะ ก็ทาเข้าไปเลย ต้องปากแดงๆจะได้แบบว่ารับซับนะจ๊ะ ตัวต่อไปนะคะ อยากให้เป็นสีแดงเนาะ นี่เป็นสี09 สีก็จะแดง แดงแบบว่าแดงออกสีแดง แดงเลย แดงส้มๆอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทาอย่าลืมนะคะว่ารับตรุษจีนรับซองแดงต้องปากแดงนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราต้องปากแดงแน่นอน ก็ใช้แป้งนะคะ เกลี่ยริมฝีปากหน่อยนิดนึง อุ้ยสวย โอเค ก็เกือบจะเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ เกือบจะครบ100แล้วเนาะ เราขาดอะไรอะไฮไลท์นะ ไฮไลท์ไง ขาดไฮไลท์ได้ยังไง PLOY PARIN ใครที่มีไฮไลท์ก็ใช้ไฮไลท์ไปเลยนะ ใครที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ได้ ก็แบบ ก็แค่นั้นแหละ แต่งแค่นั้นแหละจบ ตรงนี้นิดนึง แบบว่าให้ฉันแบบ เวลาไปออกแดดรับซองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นกระจับ เป็นกระจับอะไรอะเป็นกระจับนิดนึงแบบว่าให้เห็น นี่ แล้วก็ขออนุญาตนะคะ ใช้ไฮไลท์ทาเข้าในปากนิดนึง นี่ แม่คุณเอ้ย แต่ว่ายังไม่เสร็จก็คือต้องดัดขนตาปัดขนตาก่อน ทุกคนคะวันคลิปนี้อาจจะพูดเยอะไปหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพราะว่าคือถ้าเกิดไม่พูดอะคลิปมันก็จะเงียบ ทุกคนก็จะอาจจะไม่ชอบอีก ถ้าเกิดพูดเยอะเกินไปก็คอมเมนต์มาบอกได้นะว่าพูดเยอะเกิน แล้วก็ปัดขนตานะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน แต่ว่ายังไม่เสร็จพอยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คือหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยต้องขอตัวไปทำผมก่อนนะแป๊บนึง รอก่อนนะคะ ขอตัวไปทำผมก่อนนะคะ เดี๋ยวมา โอเคค่ะทุกคนพลอยก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทำผมมาแล้วด้วยก็จะได้เป็นลุคประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวเราไป finish look กันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลย โอเคค่ะทุกคนลุควันตรุษจีนของพลอยนะคะ ก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ finish look แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงบ้าง ชอบกันบ้างไหมนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ อยากจะให้พลอยทำคลิปแบบไหนอีกนะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ รับรองแน่นอนว่าพลอยจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะทุกคน อย่าลืมแชร์ให้กันด้วยนะ เพราะว่าใกล้จะถึงวันตรุษจีนแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเฮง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 ปัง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 ได้ซองแดงกันเยอะๆนะคะ ทุกคน อย่าลืมมาฝากพลอยด้วยนะ วันนี้นะคะพลอยก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ชอบก็กดไลค์นะคะ ใช่ก็กดแชร์ วันนี้พลอยก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามชมกันนะคะทุกคน วันนี้พลอยก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายต้องหนีปะ